เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาใหม่นะคะ สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะท่านผู้ชมใครผ่านเส้นนี้จะไปเที่ยววัดหลวงพ่อโสธรแวะมาหาน้องจ๊ะจ๋าที่นี่ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะบอกเลยเป็นโฉมที่หลายคนชื่นชอบ และก็เป็นรุ่นที่หลายคนตามหานะคะ กับ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัวมิดและได้เป็นเกียร์กระปุกค่ะนะคะ นานๆน้องจ๊ะจ๋าจะได้มารีวิวเกียร์กระปุกสักทีนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เลยนะคะ Revo เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ ใครที่รอคอยเกียร์กระปุกวันนี้เข้ามาแล้วนะคะ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะท่านผู้ชม ไมล์ สองหมื่นสามพัน กิโลเมตร รถบ้านมือเดียวเปลี่ยนสัญญามาค่ะ นี่เลยนะคะ นี่คือความคุ้มค่าค่ะ ไมล์ สองหมื่นสามพัน ราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบ สี่แสน นะคะ และได้รถตัวรองท็อปไปไว้ใช้งานแถมยังได้ Prerunner สี่ ประตู คุ้มสุดๆค่ะ คุณผู้ชม มาดูความสวยความเดิมกันเลยนะคะ คันนี้น้องจ๋าบอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะคะ มาพร้อมไฟสปอต ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะได้เป็นในส่วนของ Superflex เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมกระจังหน้านะคะเป็นหน้าน้องล็อกโคเลย สวยมากค่ะท่านผู้ชมใครตามหาอยู่รีบคว้าเลยนะคะ ราคาดีฟรีดาวน์ได้นะ ลูกค้ารายได้ สองหมื่น เช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะท่านผู้ชมนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงก็เดิมนะคะ มีแค่คราบฝุ่นเท่านั้นเอง เพราะว่ารถเราต้องมีการสปาอีกรอบก่อนที่จะส่งมอบ เหลี่ยมสันตัวรถสวยคมค่ะท่านผู้ชมนะคะ ดูไฟหน้านะคะเนี่ยใสๆสวยๆอยู่เลยคันนี้จ้าจ๋าบอกเลยว่าสวยจริงสวยกริบจริงนะคะ ใครนึกถึงกระบะมือสองต้องคิดถึงน้องจ้าจ๋าแล้วนะคะ บอกเลยว่ามาดูรถตัวจริงเนี่ยน้องจ้าจ๋าไม่ทำให้ลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ของน้องจ้าจ๋าผิดหวังเลย แล้วสำหรับลูกค้าที่ติดตามน้องจ๋าอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อรถกับน้องจ๋าได้ลองโทรมาปรึกษาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางประเทศเกาหลีประเทศอิสราเอล หรือว่าประเทศไต้หวันนะคะ อยู่ต่างประเทศอะไรก็ตามนะคะ แล้วอยากซื้อรถที่ให้คนที่บ้านใช้ติดต่อเข้ามาค่ะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าประสานงานต่อให้ได้เลยนะคะเอามาดูรุ่นนี้นะ นี่เลยนะคะ คิ้วซุ้มล้อน่ะเดิมนะคะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของดูแคสซีความสวยความใหม่ความเดิมนะคะ สีรอยแต้มมาร์กยังเดิมอยู่เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะนี่ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆนะคะล้อแม็กอัลลอยเดิมนะคะ และที่สำคัญนะคะตัว บันไดทางขึ้นนะคะ อยู่สภาพเดิมและมีปีกประตูด้วยนะคะท่านผู้ชมมีปีกประตูมาให้แล้วเรียบร้อยคือความจริงแล้วปีกประตูเนี่ยจาก standard เดิมโรงงานไม่มีนะ แต่เจ้าของเดิมเขาติดมาเพื่อกันกระแทกนะคะท่านผู้ชมกับฟุตบงฟุตบาทเนาะก็ถือว่าเพิ่มเลเวลเพิ่ม มิตินะคะในการมองรถเนี่ยทำให้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะสติกเกอร์หรือว่าโลโก้นะคะต่างๆอยู่ครบนะกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี กันสาดมีให้แล้วขนาดฟิล์ม หกสิบ รอบคัน ติดในส่วนของกันรอยเล็บเป็นโครเมียมมาให้ ลูกค้าพอดูภายในแล้วน้องจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงนะคะ ทั้งคุ้มทั้งสวยหนูไม่รู้ว่าจะมีใครมาเห็นคลิปนี้หรือไม่นะคะ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี เนี่ยจะมาเห็นคลิปนี้หรือไม่นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าคลิปจะรันหรือไม่รันนะคะ มาดูความสวยนะ คือพรม สาม ดี เนี่ยนะคะ บอกเลยมูลค่าเกือบ สี่พัน บาทนะ นี่ลูกค้าได้ไปเลย สีดำได้สีน้ำเงิน คือมันไม่หมื่นไม่สองหมื่นลูกค้า ซึ่งใช้งานน้อยอยู่แล้ว แล้วรถสวยจริงๆนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะ นี่หน้าจอระบบทำสัมผัสนะคะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์อนาล็อก ถ้าจะเป็นแอร์ออโต้ก็จะเป็นในส่วนของตัว high ขึ้นไปแล้วนะคะ กล้องหน้ามีให้แล้วนะคะ เดี๋ยว เอส ดี card มีให้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็นี่มีพรม ไม่เอาออกนะ ให้ลูกค้าไปเลย ลูกค้าก็จะได้ไปเลยค่ะนี่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินทำอะไรกับรถคันนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันสาดไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่ไหมพรมคอนโซลหน้ากล้องหน้า นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ คือครบให้หมดแล้วทั้งกล้องหน้ากล้องหลังก็มีให้นะคะปีกประตูก็ติดมาให้ คือสวยมากคันนี้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าดูตัวเบาะนะ ลูกค้าดูตัวเบาะได้เลยนะคะ ถ้าเห็นน้องจ้าจ๋ารีวิวแล้วน้องจ้าจ๋าไม่จริงใจนะคะ ทักคอมเมนต์ด่าได้เลยนะคะ คอมเมนต์ด่าน้องจ้าจ๋าได้เลยนะคะ เอาตรงๆนะคะ เข้าถึงง่ายแบบนี้เลยนะคะ ปรึกษาการออกรถกับน้องจ้าจ๋าได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเช็คเครดิตฟรีนะคะ ดูตัวน็อตนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่านผู้ชมนะคะ สภาพสวยมากนะคะ ฝากกดติดตามน้องจ้าจ๋าด้วยนะคะ สภาพสวยมาก นะคะ นี่นะคะนี่ อ่ะโอเค สภาพสวยๆนะคะ คิ้วซุ้มล้อเดิมนะคะ คิ้วซุ้มล้อเดิม แคสซีนะคะ นี่เดิม แคสซีเดิมนะคะ ล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยเบียดเลยนะ น้องจ๋าขอบอกเลยว่าล้อแม็กเนี่ยไม่มีเบียดเลย แล้วก็ยางเนี่ยติดรถมาเลยนะสองปี สองพันยี่สิบสอง และได้สัปดาห์ที่ สามสิบเก้า นะคะ ยางใช้ไป สองหมื่น โล แล้วได้ยางยี่ห้อ Bridgestone เดิมจากโรงงาน นี่คือความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้ไปในตัวรถคันนี้ค่ะนะคะ ใครเห็นรีวิวคันนี้กดไลค์กดแชร์เลยนะคะ หรือใครที่มีญาติมีพี่มีน้องที่ตามหากระบะเกรด เอ อยู่นะคะ ที่เพชรยนต์มีเสิร์ฟแล้วนะคะ บอกเลยเซลล์บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีตั้งเกือบ ห้าสิบ ชีวิตนะคะ แล้วทุกคนเขาทำสื่อลงช่องหมดเลย นะคะ แล้วถ้าใครมาเห็นรีวิวคลิปนี้ แล้วถูกตาถูกใจนะคะ รีบล็อก สิทธิ์ไว้เลยนะคะ สวยจริงๆค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวยจริงๆนะ นี่สวยมาก ท่อท่อเก็บสายไฟไม่มีชำรุดนะ คือเขาใส่พรม สาม ดี ให้ไม่พอนะคะ แล้วเขาก็มีผ้ายางกันรอยให้กันรื่นกันฝุ่นให้อีก นะคะ สวยมากลูกค้าคันนี้ หนูอยากให้ เอฟ ซี ของน้องจ๋าเนี่ยได้นะคะจ้าจ๋าอยากให้คุณผู้ชมแล้วก็ลูกค้าที่เป็นแฟนคลับคนที่ติดตามน้องจ๋ามานานเนี่ยอยากได้ไป โดยเฉพาะใครที่ตามหาเกียร์ธรรมดาอยู่ หรือว่าเกียร์ธรรมดาก็ได้ออโต้ก็ได้ แต่พี่ขอเป็น ที่ขอเป็นไมล์น้อยต้องคันนี้เลยเบาะปรับไฟฟ้าคนขับแปดทิศทาง อ่านี่คือฟังก์ชันของเขาที่ได้มาก็ถือว่าให้มาเยอะเลยนะคะท่านผู้ชมนะนี่ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอด สวยจริงค่ะท่านผู้ชมคันนี้สวยมากกระจกโลโก้แท้โลโก้เดิม นะคะอ่ะเดี๋ยวเรา กลับมาดู liner กันอีกรอบหนึ่ง นะ มาดูว่าฝาท้ายเขาใส่โช้คกันใส่ โช้คมาให้ไหมอ๋อคันนี้ยังไม่มีโช้คซับแรงนะอ่ะ โอเคนะคะในส่วนของ liner นะคะ liner เนี่ยนะคะไม่ผ่านการ liner เนี่ยนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยชำรุดเลยแสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ย รถปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านไป สาม ปี แล้วไมล์แค่ สองหมื่นสามพัน โลก็ถือว่าแทบจะไม่ได้วิ่งขับใช้งานนะคะมาดูสะโพกซ้ายกันบ้างนะคะน็อตนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะรอยเม็ดอาร์คสภาพเดิมสภาพสวย นะคะท่อเก็บสายไฟเดิมนะคะสภาพเดิมนะคะนี่ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่านผู้ชมนะคะรายละเอียดเม็ดอาร์คโครงสร้างสวยเดิมนะคะไฟท้ายไม่มีแก้ไขดัดแปลงนะไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวเนี่ยน้องก็จ๋าให้ดูเลย กริบจริงคันนี้ค่ะลูกค้าแต่ถ้าสปาเสร็จนะหนูว่าไม่ คือเหมือนได้ป้ายแดงเลยถ้าถอดป้ายขาวออกเนี่ยไม่รู้เลยเป็นอ่ามือสองนะ เซ็นเซอร์ถอยมีให้นะคะนี่ เซ็นเซอร์ถอย มีให้ ติดตั้งจากโรงงานนะ นี่มาดูล้ออะไหล่ ล้ออะไหล่ยังไม่โดนถนนเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะด้วยความใหม่ นี่เพลากลางแหนบถ้อยเสียไม่มีแปลงแต่อย่างใดคันนี้สวยมาก ใช้คำว่าสวยเปลืองอีกแล้วคันนี้ ใครอยากได้บ้างไหมคะคันนี้ขอเสียงคนละหนึ่งไลค์ค่ะนะขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะท่านผู้ชมนะคะนี่ แท็กซี่นะคะไม่มีแกะไม่มีถอดนะ นี่ล้อแม็กทั้งสี่ล้อก็ไม่มีรอยเบียดนะคะนัดดูรถตัวจริงได้ค่ะท่านผู้ชมนะคะนัดดูรถตัวจริงได้ถ้าใครยังไม่มั่นใจเรื่องคุณภาพที่น้องจ๋ารีวิวในคลิปนะคะมั่นใจถ้าไม่มั่นใจนัดดูรถตัวจริงมาทดลองขับได้เลยน้องจ้าจ๋าบอกเลยถ้ามาดูรถตัวจริงแล้วไม่ตรงปกเหมือนที่น้องจ๋ารีวิวลูกค้าไม่ต้องซื้อเลยนะคะหรือว่าถ้าจองเข้ามาแล้วรถไม่สวยตรงปกเหมือนจ๋าเหมือนจ้าจ๋ารีวิวลูกค้าเอาเงินคืนได้เลยนะคะแต่คันนี้สวยจริงนะคะน้องจ้าจ๋ารีวิวรถกระบะแต่ละคันนะคะน้องจ้าจ๋ารีวิวมือสองต้องบอกงี้ก่อนรถมาแต่ละคันความสวยความโดดเด่นแต่ละคันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อย่างเช่นคันนี้จุดเด่นคือหนึ่งไมล์น้อย ปีใหม่ แล้วก็ราคาดี สวยกริบ <laughs> จุดเด่นหลายข้อเลยคันนี้คือแม้กระทั่งล้ออะไหล่ก็ยังไม่โดนถนนล้อยางสี่ล้อก็ได้ปี สองพันยี่สิบสอง ใช้ไปแค่ สองหมื่นสามพัน โลแล้วก็ใส่ปีกประตูมาด้วยเพิ่มมิตินะคะของการอมองสวยขึ้น กันศาสตร์ก็มีให้พรม สาม ดี ก็มีให้จุดเด่นมีหลายข้อเลยกล้องหน้าก็มีครบแล้วลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะเตรียมเอกสารนะคะหรือว่าแบบบัตรประชาชนหนึ่งใบมาหาน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์มาเอาคันนี้ไปขับออกไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะโทรมาปรึกษาน้องจ้าจ๋าก่อนได้ถ้าไม่มั่นใจเรื่องเครดิตตัวเองนะคะให้น้องจ้าจ๋าสแกนเคสเบื้องต้นได้เลยนะคะบอกได้เลยว่าชัดเจนน้องจ้าจ๋ามีคำตอบให้คุณลูกค้าทุกคำถามน้องจ้าจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสค่ะนะคะขอบอกไว้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ ค่ะนะคะ มาดูในส่วนตัวของเครื่องยนต์ ก่อนไปดูเครื่องยนต์น้องจ๋าขอบอกฟังก์ชันเพิ่มมาก่อน นี่เลยนะคะ กระบอกโช้คฝากระโปรงซับแรงติดมาให้นะคะ แล้วน็อตไม่มีแกะมีถอดด้วยนะน็อตฝากระโปรงไม่ถอดนะ ลูกค้ารถคันนี้เดิมมาก และประหยัดจากป้ายแดงไปตั้งเยอะ แล้วได้ไมล์สองหมื่นสามพันลูกค้า เอฟ ซี น้องจ้าจ๋าใครที่เห็นคลิปนี้นะคะรีบติดต่อมาด่วนๆเลยนะคะ บอกเลยว่ารีบติดต่อมาด่วนๆเลยนะคะ ดูด้วยความรักรถไม่รักรถลูกค้านะคะ ตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องตกใจนะเขาติดมาทำไม ติดเพื่อไม่ให้มียางมีรอยยางตรงนี้ นี่ นี่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆขนาดนี้เลยนะคะ เจ้าของเดิมนะ โอ้โหนะคะสวยมากนะคะ สวยจริงๆ คือเวลาน้องจ๊ะจ๋ารีวิวเนี่ยคันไหนว้าวน้องจ๊ะจ๋าก็บอกว่าว้าวตามความจริง อันไหนที่มันคุ้ม อันไหนที่มันสวยนะคะ หรือว่าตรงไหนที่ลูกค้าประทับใจตอบโจทย์และถูกชะตาถูกตาต้องใจรีบคว้าไว้ แต่คันนี้ถ้าไม่เชื่อน้องจ๊ะจ๋าให้มาดูตัวจริง ถ้าสวยให้จองล็อกรถไว้ก่อนนะคะ น้องจ๊ะจ๋าให้จองล็อกรถไว้ก่อนเลย เพราะว่าคันนี้สวยจริง น้องจ๊ะจ๋ารีวิวคันนี้เนี่ยนะคะ เกือบสิบนาทีละนะคะ ยังหาที่ลงไม่ได้เลย เพราะว่าสวยจัด แพนกล้องไปมุมไหนก็มีแต่จุดสวยๆ นะคะ ส่วนภาษีพรบหลายคนสงสัยว่าต้องต่อเองไหมนะคะ ต้องต่อเองไหม ไม่ต้องนะคะ น้องก็จ๋าจัดการให้ แล้วในกรณีซื้อสดล่ะได้เล่มกลับเลยไหมนะคะ ในกรณีซื้อสดทางบริษัทเพชรยนต์โอนให้ แล้วส่งให้ลูกค้าตามหลังนะคะ แต่ว่าลูกค้าได้เล่มแน่นอน เพราะว่ารถของเราซื้อมาเนี่ยเราซื้อมาในนามนิติบุคคลนะคะ เราก็ต้องโอนเข้าบริษัทก่อนนะคะท่านผู้ชมทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกกระบวนการทุกอย่างลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ ซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์ปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีบริการหลังการขายนะคะ มีการตรวจสอบ inspector ให้อีกหนึ่งหนึ่งรอบนะ คือแม้กระทั่งรถสวยขนาดนี้ใหม่ขนาดนี้น้องจ๊ะจ๋าก็ยังต้องตรวจให้ลูกค้านะคะ เพื่อความปลอดภัยเพื่อความสบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะโอ้สวยมาก สวยมากคันนี้ลูกค้า <laughs> หาที่ลงไม่เจอเลยอ่ะถ้าลูกค้าอยากให้น้องจ๋ารีวิวจุดไหนเพิ่มเติมนะ น้องจ๋าพร้อม support เลย เบอร์โทรน้องจ๋าสามารถ add ไลน์ได้นะคะ add ไลน์และวิดีโอคอลขอดูรถตัวจริงได้นะคะท่านผู้ชมนะคะน้องจ๋าจ๋าพร้อม support เปิดทั่วเอ้ยไม่ใช่เปิดทั่ว เปิดเปิดทำการทุกวัน บริการ support ลูกค้าทั่วประเทศ ออกได้ทุกอาชีพ ขอเพียงอาชีพชัดเจน และไม่ติดแบล็คลิสต์มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตปรึกษาน้องจ้าจ๋าก่อนว่ามีทางออกทางไหน สามารถซื้อได้ไหม ต้องซื้อด้วยเงื่อนไขแบบไหน ปรึกษาน้องจ๋ามาก่อนนะคะ ยินดีให้คำแนะนำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แบบเป็นกันเองเหมือนคนในครอบครัวไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณที่ดูจบคลิปนะคะ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋าด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ